คุณมีปัญหานี้หรือเปล่าโพสต์บ้านไปแล้วโพสต์ขายก็แล้วแต่ว่าเงียบกริบไม่มีคนโทรมาถ้าคุณมีปัญหานี้เดี๋ยวครูฝนจะแนะนำให้ค่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยบ้านที่คุณทำบ้านที่คุณลงทุนคุณตั้งใจจะทำขายลูกค้าคุณโพสต์ไปแล้วแต่ว่าผลตอบรับมันไม่มีอะไรกลับมาเลยไม่ว่าจะลองโพสต์ในช่องทางไหนก็แล้วแต่มันเหมือนมีคนดูโพสต์เรานะแต่ว่ามันไม่มีคนทักไม่มีอะไรเลยมันเงียบกริบแล้วถ้ามันเงียบแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกเฮ้ยเริ่มเสียความมั่นใจในตัวเองแล้วเริ่มสงสัยแล้วว่าของของเราไม่ดีหรือเปล่าบ้านที่เราทำขายมันห่วยเกินไปทำเลมันแย่เกินไปหรือเปล่าหรือเราจะต้องลดราคามากกว่านี้เมื่อคุณลองลดราคาผลตอบรับสุดท้ายเป็นไงคะเงียบกริบเหมือนเดิมถ้าคุณประสบปัญหานี้เดี๋ยวคลิปนี้คุณฝนจะให้แนวทางในการแก้ไขค่ะจริงๆแล้วต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่เราโพสต์แล้วมันเงียบเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าของของเราห่วยค่ะแล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นของไม่ดีเพียงแต่ว่าให้สังเกตสักนิดนึงมันอาจจะไม่ได้โดนตรงกลุ่มลูกค้าคุณต้องรู้ก่อนนะว่าเราขายบ้านเราขายปัจจัยสี่ที่เป็นที่อยู่อาศัยดังนั้นมันไม่ได้แปลว่าใครก็ได้ที่มาเห็นแล้วจะต้องซื้อแต่ต้องเป็นคนที่กำลังตามหาที่อยู่อาศัยหรืออสังหาที่มีสเปคดังเนี้ยแบบที่เราขายอะค่ะเขาถึงจะสนใจเข้ามาดังนั้นกลับมาก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราเหนื่อยฟรีในการขายหรือเปล่าเราตะเวนขายเหมือนคนที่พยายามแจกใบปลิวตามหน้าสะพานลอยโดยที่เราไม่ได้สนใจว่าไอคนนั้นเขาต้องการที่อยู่อาศัยหรือเปล่าหรือเขาเป็นแค่คนเดินผ่านไปผ่านมาสิ่งที่เราจะทำได้นะคะนั่นก็คือครูฝนแนะนำเลยนะเรากลับมาที่ตัวเราก่อนเรามาโฟกัสในของที่เราขายก่อนเราถามตัวเองว่าบ้านหลังนี้ค่ะมันสามารถตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มไหนได้บ้างและลูกค้ากลุ่มนั้นนะคะเขาต้องการอะไรอย่างเช่นสมมุติว่าคุณขายคอนโดคุณต้องดูก่อนว่าคอนโดที่คุณถือครองอยู่แล้วคุณต้องการขายค่ะมีจุดเด่นอะไรจุดเด่นในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านตำแหน่งในด้านขนาดห้องในด้านประโยชน์ใช้สอยหรือแม้แต่ในด้านความสะดวกในการเดินทางเรามาดูจุดเด่นของเราก่อนนะคะแล้วก็พิจารณาว่าในจุดเด่นแบบนี้ค่ะมันสามารถเอื้อประโยชน์กับลูกค้ากลุ่มไหนอายุช่วงประมาณเท่าไหร่แล้วเราค่อยเลือกแพลตฟอร์มค่ะหรือช่องทางการขายให้มันตรงกับลูกค้ากลุ่มนั้นถ้าคุณเริ่มจากลูกค้าก่อนการขายมันจะตรงจุดยิ่งขึ้นและก็จะมีโอกาสนะคะที่จะพบกับลูกค้าตัวจริงได้มากกว่าที่เราพยายามเล่ขายที่เราพยายามลดราคาที่เราพยายามกระจายยิง ad ให้มันเยอะที่สุดแต่สุดท้ายมันไม่โดนกลุ่มเป้าหมายค่ะถ้าคุณสนใจอยากจะขายให้ตรงกลุ่มและคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียเวลาฟรีในการไปพยายามขายครูฝนแนะนำค่ะครูฝนมีโปรแกรมหนึ่งที่จะจัดในเดือนมกราคมนะคะเป็นเวิร์กช็อปที่จะจับมือทำและทำไปพร้อมกันเพื่อให้ในการขายของคุณแต่ละครั้งอะค่ะตรงประสิทธิภาพแล้วก็ตรงกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นเมื่อเราขายง่ายขายไวเราก็มีกำลังใจในการลงทุนต่อใช่ไหมคะสรุปนะคะถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาฟรีไม่อยากขายแบบเหนื่อยเปล่าแล้วสุดท้ายท้อใจนะคะสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญไม่ใช่การกระหน่ำยิง ad หรือการเล่ขายเหมือนแจกใบปลิวแต่ให้ความสำคัญกับกลุ่มลูกค้าก่อนดูว่าอสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะมีจุดเด่นที่จะเอื้อประโยชน์กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน และโฟกัสกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้น ดูซิว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นเสพสื่อช่องทางไหนในการที่เขาจะหาบ้านสักหลังหนึ่งและเราเอาผลิตภัณฑ์เราไปวางไว้ตรงนั้นค่ะ เพื่อให้เขาเห็นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณนะคะครูฝนเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนค่ะ